ใครเหนื่อยได้พักตรงนี้
แล้วไอ้นี่มันไปไหนตรงนี้
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
แล้วว่าที่กางเต็นท์คราวหน้าเรามากางเต็นท์
แล้วก็ผ่านตรงนี้
ถึงแล้วพี่โอ
เร็วนิดเดียวนิดเดียว
แม่งเล็กไปเรื่อย
หน้าทนีจุงเลยเหรอ หน่อยหน่อยถ่ายรูปหน่อยนะ
ลงไปก่อนไม่ต้องขึ้นแล้ว เขาจะลงแล้ว
นี่น้ำใจนักกีฬา
มีปะเนี่ย
มีอีกเนินนึง
ตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลย
ตรงขึ้นไปเลย
ตายตายตาย
พักก่อนนะรอ เขาไม่ได้ใจดีรอพวกเรานะเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ดูเต่าเดินเนี่ย
โบกมอเตอร์ไซค์มาเลย
แต่ใหญ่ไม่ขึ้น
ทางมันเปลี่ยนนะ
ต่อเดือน
เอ้าเฮ้ย ซื้อก๋วยเตี๋ยวเหรอบะหมี่เหรอ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยปีเตอร์เร็วหน่อย
ถึงคราวคน
รถเบรกก็ติด
แล้วขาลงต้องลงดีต้องค่อยหย่อนเลยเนี่ยลื่นแฝงเลย
ลื่นถนนมันเด่น
มันโค้งด้วยอ่ะ
ไม่สูงเขาไม่เท่าไหร่หมอบ
ยางเล็กอ่ะ
ขอบคาร์บอนระวัง
ไปได้ยุ้ยไปอีกรอบ
เอออยู่ไหนเออไหนอ่ะไหนอ่ะอีกรอบไง ตอนที่ทางไม่ดี
ผมลงไม่ได้ผมก็ลง
5เอง
สองสาม
ทางไม่ดีเนี่ย
สอนพี่สอนไหนจุดชมวิว
ข้างบนเนี่ยโลครึ่ง
โลครึ่ง
เดียวเองโลครึ่งไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
ตาย
เหงื่อเข้าตาเลย
โอ้ปีเตอร์ฉัน
ขึ้นมาดูอะไรกัน
แล้วใครมาอีกคนอะตามอุ้ยเก่งปีเตอร์เก่งไป
ใหญ่เหรอ
ปีเตอร์เก่งกว่าใหญ่อีก
โอ้ยใหญ่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย อะไรนะเขาบอกโอ้โหเปิดซิงที่ต่างจังหวัดที่แรก
หายใจไม่ทันเลย
โดนไปแล้ว
ไม่ตอนนี้เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะขี่กลับไหววะเนี่ย
ผมว่า
เออเลย
ผมว่าอยู่เหมือนกัน
ก็ค่อยๆไปเนี่ยไม่ต้องขึ้นแล้วบนอ่ะ
ผมว่า
ทางไม่ดีไม่ใช่เหรอ
ถ้าภูเขาหน้าขึ้นน้ำหอบไม่น่าขึ้นแล้ว
ไม่หรอก มันฝนตกด้วยแหละถ้ามันยิ่งสูงมันยิ่งอันตรายลงอ่ะ ไอตอนขึ้นไม่ไหวหรอกค่อยๆเหนือไม่ไหวก็เข็นแต่ลงนี่
โล
โลครึ่งเลยนี่ถ้ามันชันแล้วมันก็ลองเลยเดี๋ยวลองล่าง
โอ้ปั่นมาตั้ง70 โลแล้วอีกโลครึ่งเองนะเนี่ย โอ้เลย
โอ้เคียงกันแล้วกัน
พี่เปียกไปพี่เปียกไปพาไปเลย
เคียงกันแล้ว
โจพี่เปียกเร็วพี่เปียกต้องตัวช่วย
ร้อนก็ได้
ซุปเปอร์แมนเหรอมดแดงวะ
เฮ้ยโอ้
หมดแดง
ตอนลงระวังนะมันเบรกไม่อยู่
ครับ
มันไม่เกาะ
เดี๋ยวผมย่องลงมา
โอ้นัท
เออ
ธนีขึ้นมา
ทิ้งห่างๆกันแต่ตะลงโอ้ยรถไม่มีแรงจับรถเลยนะท่านดี
เดี๋ยวขอเริ่มต้นตรงนี้นะ
นู่นไม่ไปเริ่มตรงนั้นก็ได้ปากทาง
ตกลงจะไปทางไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเราลงไหนสน ทางเดิมป่ะ
เขาเดินหมดเลยเหรอ
ค่อยๆทิ้งห่างกันนะระวังนะ ห่างกันแล้วค่อยหย่อนไป ป้าไม่บอกผมมาอย่างนี้เนี่ยป้าบอกมาขี่จักรยานไม่มาเข็นนะ ไม่อะไรรู้ป่ะเราใช้ใหญ่เฉพาะใหญ่ต่อใหญ่
เล็ก
เฟิงหน้าล่ะ53ไม่ได้มาเขาใส่50